ผมจะมาเป็นผู้ป่วย DAD ใน part ของอาชญากร
อา
เธอมีชื่อว่า JUANITA MAXWELL
ครับ
คุณตังเชื่อว่าตอนที่เธอถูกจับเนี่ยเหยื่อที่เสียชีวิตเนี่ยนอนอยู่ในห้องห้องหนึ่งตัวเธอที่เป็นฆาตกรเนี่ยหลับอยู่ในห้องติดกัน
อา
ตอนตำรวจไปปลุกเธอสลึมสลือขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยฉันทำอะไรลงไปฉันไม่รู้เรื่องเลย
อา ครับ
แต่ลายนิ้วมือกับหลักฐานในที่เกิดเหตุมันพิสูจน์ว่าเธอนี่แหละเป็นคนทำ
อืม
พวกเขาได้พบความจริงที่น่าตกใจว่าภายในร่างกายของ JUANITA ครับมันมีอีกหนึ่งอัตลักษณ์นอกเหนือจาก JUANITA ซุกซ่อนอยู่ ซึ่งอัตลักษณ์นั้นเป็นผู้หญิงที่มีชื่อว่าวานด้า แล้ววานด้าเนี่ยครับทั้ง JUANITA เป็นคนเรียบร้อยไพเราะอ่อนหวานวานด้านี่คือตรงข้ามเลย เธอเป็นคนที่เกลี้ยกล่อมรุนแรงแล้วก็สามารถระเบิดอารมณ์ระเบิดการกระทำออกมาได้ โดยที่ไม่ยี่หระต่อความผิดบาป และนี่ก็เป็นเพียงแค่ไฮไลท์คลิปสั้นๆนะครับ ถ้าหากใครอยากจะรับชมเรื่องราวของคนที่เป็นโรคหลายอัตลักษณ์แบบเต็มๆ ไปติดตามกันได้ที่ช่อง YouTube Netflix Thailand กดง่ายๆตรงนี้ หรือลิงก์ที่ผมจะแปะเอาไว้ใน description พินเอาไว้ในคอมเมนต์ กดเข้าไปติดตามดูได้เลยครับ ไปดูตอนนี้ได้เลย